สุดท้ายก็ใช้มีดเล่มเดียวกันเนี้ยจี้ตัวเองนั่งอยู่บนหลังคาท่ามกลางความหวาดเสียวของคนที่ผ่านไปมา แล้วก็ตัวแม่ของหญิงสาวรายนี้เองเนี่ยก็มาลุ้นระทึกอ้อนวอนขอให้หญิงสาวเนี่ยลงมาแต่โดยดีนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์จ้าละหวั่นซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ เจ้าหน้าที่สภ.คลองหลวงก็ไปช่วยกันเกลี้ยกล่อมนางสาววารินบุญศรีแม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่เกิดความเครียด แล้วก็คลุ้มคลั่งใช้มีดจี้ตัวเองอยู่บนหลังคาร้านบริเวณริมทางถนนเลียบคลองสองปากซอยเอราวัณสิบสามลักษณะของร้านนี้เนี่ยเป็นเพิงไม้ก่อสร้างด้วยโครงไม้หลังคาสังกะสีแต่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะว่าถูกรื้อออกไปแล้วส่วนหนึ่ง ตัวนางสาววารินก็นั่งอยู่บนโครงหลังคาเลยนะคะ โดยที่มือทั้งสองข้างเนี่ยก็ยังกำมีดอยู่ ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งแม่ของนางสาววารินก็พยายามจะเกลี้ยกล่อม แต่พูดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล ก่อนเกิดเหตุกลุ่มเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองท่าโขลงเนี่ยมากันสามสิบคนนำรถยกมาด้วยสองคัน กระบะสามคัน มาถึงก็มารื้อโครงหลังคาร้าน ขณะนั้นเนี่ยลูกค้ากำลังนั่งทานอาหารกันอยู่ สามสี่ คนก็ตื่นตกใจวิ่งหนีออกจากร้านกันไปทำให้ตัวนางสาววารินเนี่ยเกิดความเครียดก็คว้ามีดที่ทำกับข้าวเนี่ยค่ะขึ้นไปไล่กลุ่มเจ้าหน้าที่